สวัสดีค่ะคุณยายไปสวัสดีค่ะ ค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้จ่าป้อกะมาติดตามตัวเลขแนวทางความฝันกับคุณยายไปเนาะหลังจากห่างกันไปงวดสองงวดเนาะ คุณยายเนาะ
อืม
มารอบนี้นี่ก็มาติดตามถามไถ่ตัวเลขอีกคือเก่าค่ะท่านผู้ชมได้ยินว่างวดก่อนนี่เพิ่นหมานงวดนี้นี่ก็บ่พลาดล่ะค่ะที่สิมาตามตัวเลขแนวทางความฝันกับคุณยายไปอีกคือเก่าเนาะ
แม่นอยู่
ได้ยินว่า คุณยายไปนี่ฝันดีงวดนี่ฝันว่าจั่งใดคุณยาย
โอ้ยพันวันนกบอกแล้วลูกหล่ะ
นกมาแต่จั่งใด
นกอีเอียงนะลูกหลานนกอีเอียงมาง่อยต้อก็บอกแม่
อย่าง
เป็นนกอีเอียง
โอ
นั่นล่ะนกอีเอียง
้ โอ้โอ้โอ้
งวดนี่
ค่ะ
มันว่า86 86ประกันเว้าอยู่มื้อวานนี่ก็อีปอก
อื
งวดนี้นั่น86ลูกหลา
ม 86
เออ งวด
แต่เก่านี่คันได้ยินเสียงนกเสียงการ้องนี่ตัวเลขนี่ ให้ซื้อขึ้นซื้อลงเนาะคุณยายเนาะเพราะว่างวดนั้นนั่นจ่าป้อจำได้ว่า
เท่านั้นตัว
คุณยาย เห็นกามาง้อยอยู่หน้าบ้านเนาะ
อืม
ว่า92หรือ93นี่ล่ะเนาะมันออกลงเนาะคุณยายเนาะ
เออ อืม
รอบนี้นี่เห็นนกเอี้ยง
นกอีเอียงลูกหลา86
อืมฮ้องเว้าเป็นเสียงตัวเลขเลยบ่
เสียงตัวเลขแล้วลูกหลา86 86บัดนี้นกตัวหนึ่งอีกเพิ่นว่า อุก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 พุ่นน่ะหึ มันคือทางสว่าอุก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 แท้น้อแม่ว่า อัน นกมัน นกกาเว้ามันฮ้องว่า อุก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 นกตัวหนึ่งเพิ่นว่า86
อืม
86ประกันพังคักๆกับอีปอกนะลูกหลา
ค่ะ
ว่ามัน86ล่ะงวดนี้
86
อืม
เสียงนกฮ้องบอกเลข
นั่นล่ะ
อืมค่ะค่ะ ฝัน
มันน่ะบอกสองโต้86 พุ่น
เป็นความฝันแม่นบ่คุณยาย
เออเป็นความพันลูกล่ะ
อ๋อ เป็นความฝันเนาะฝันมื้อใดนี่คุณยาย
อืม พันเดียวสองมื้อลูก
โอ้ได้มื้อสองมื้อแล้ว
อืม
ค่ะ ก็เป็นตัวเลขของคุณยายไปเนาะนกเอี้ยงฮ้องบอกเลข
อืม 86 ลูกล่ะ
แต่ว่านกตัวหนึ่งนั่นอุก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 ว่าซั่น
อุกอุกอุกพุ่นน่ะ
อุกหยังน้อเนาะคุณยายเนาะสิถูกเลขบ่เนาะ
อุกหยังล่ะตัวนี้
แต่ว่าตัวหนึ่งนั่น86 86
86นะลูกล่ะ
อีกตัวหนึ่งอุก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 
อืม
สิว่าถูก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 ว่าจักเนาะคุณยายเนาะ
เออสิว่าถูกๆก็บ่จัก
สงสัยถูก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 สิว่าเนาะ
ก็นั่นล่ะ
ค่ะ บาดนี้มีตัวเลขตัวใดอีกบ่คุณยาย86ตัวเดียวนี่บ่
86ตัวเดียวลูก
86 ตัวเดียวเน้นๆเลย
อืม อืม
ค่ะแต่ว่าก็ได้ยินว่าคุณยายไปนี่เพิ่นเห็นตัวเลขในหน่วยบักแตงว่าซั่น
อืมตัวนี้นี่เดือแต่
เห็นเป็นตัวใดเห็นเป็นตัวใดคุณยายเอาให้เบิ่งแหน่ไสบักแตง
นี่ลูกหลาน
ยกยกยกโชว์แหน่คุณยาย โอ้โอ้ยเป็นตัวเลขอีหลีตัวล่ะขออนุญาตเนาะคุณยายเนาะให้
อืม
FC เราเบิ่งใกล้ๆแหน่โอ้ย
นั่นติล่ะ
จั่งหนึ่งก็คือ26จั่งหนึ่งก็คือ 60
นั่นติล่ะ นั่นติล่ะ
เอ้าแม่ว่าตัวใด
แม่ว่าสิซื้อ62กับ60
แนว 6260 แม่นค่ะ
อืม นี่ล่ะสองคู่
จ่าป้อก็ว่าแนวนั้นล่ะ6260นี่ล่ะแต่ว่าที่สำคัญอย่าลืมหันหัวขึ้นเนาะ
อืม เออแม่น
เก้ากับหกตัวเดียวกันเดะ
แม่นเขาว่าจั่งซั้น
ค่ะ โอ้ยเลขในหน่วยบักแตงโอ้ตัวเลขงามแรงเนาะ
งามติลูกหล่ะ
แบบชัดเจน
อีสีมาเบิ่งมื้อเช้ายายสีอีป๊อกก็มาเบิ่งมื้อเช้า
เกิดขึ้นเองโดยธรรมชาติเลย
เออ แม่ว่าสิเอามาตำส้มเพิ่นเห็นเลข
โอ
เลยบ่ตำ
้ ตำบ่ได้แล้วคุณแม่ต้องเบิ่งเอาเลขก่อนเนาะให้ FC เราเบิ่งก่อนโอ้ยคุณยายไปว่าสิตำกินบ่กล้าตำว่าซั่นเอาไว้ให้
นั่นติล่ะ ให้เลขออกแล้วก่อนจั่งสิตำ
FC เบิ่งก่อนนี่โอ้ย
อืม นั่นล่ะ
60ก็ได้90ก็ได้
ก็นั่นติล่ะ
92 ก็ได้
ตีปัญหาใส่เอาเนาะลูกเนาะ
หรือว่า FC ทางบ้าน
มันออกงามซะได้เลขบ่แม่นขี้ร้ายใด
เห็นเป็นตัวใดก็อย่าลืมเนาะแบ่งปันใต้คลิปว่าเห็นเป็นตัวใด
เออ ก็นั่นติล่ะ
แต่ว่าคุณแม่ไปหรือว่าคุณยายไปของเฮานี่สิใส่60 90นี่ล่ะ
เออ
ค่ะโอ
นั่นติ้ล่ะจังว่า
ยตัวเลขงามขนาดค่ะ
มันก็งามติเลขมันเป็นตัวเลขแหละมันบ่แม่น
แบบชัดเจนเนาะ
เออแบบชัดเจนเลย
บ่แม่นห้อยขีดน้อยๆเดะนั่นเนาะคุณแม่เนาะห้อยแบบใหญ่เลย
นั่นติล่ะ ไผล่ะสิไปเฮ็ดมัน
โอ้ยบ่มีไผเฮ็ดแล้วคุณแม่
นั่นติล่ะ
โอ
มันสิ้ให้โชคให้ลาภ
ย สงสัย
อืม
โชคใหญ่เนาะ
โชคใหญ่ตัวเป็นแนว
ค่ะ
มันจะให้โชคให้ลาภ
อะ เลขในหน่วยแตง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 หยังนี่คุณแม่ภาษาอีสานเราแตงจริงบ่
นั่นติล่ะ แต่งจริง เออ
คันภาษาไทยก็แตงไทยบ่ฮึ
เออแต่งไทย
โอ้ค่ะ
ว่าที่ตำชมกับบ่กล้าตำ
26ก็ได้เด้เนาะ
นั่นติล่ะ
92ก็ได้26ก็ได้เพราะ
แม่มั่นใจ96
96
อุอัน96กับ92กับ 60เออ
92 90 90 92แล้วก็อิหยังอีก
96
96
อืม
คิดว่าสิเป็น96นำ
คือว่ามันสิเป็น96อัน เลขตัวนี้
อื
เป็นเก้าก็ได้เป็นหกได้คือนางว่า
ม ค่ะ
นั่นล่ะอีปอกก็ว่าจังซี่
อย่าลืมหันหัวเนาะคุณแม่เนาะ
อืม
ค่ะนี่ก็เป็นตัวเลขแล้วก็แนวทางความฝันเนาะ
นั่นติล่ะ นั่นติล่ะ
ของคุณแม่ไปหรือว่าคุณยายไปของเฮาแล้วก็ตัวเลขในแตงไทยเนาะค่ะเนาะนี่
อืม
FC เบิ่งเอาให้โชคให้หมานนำกันเนาะแปลกเด้เห็นตัวเลขแบบนี้เนาะชัดเจนเลยเนาะ
อืม นั่นติล่ะบ่เคยเห็นเนาะ
ค่ะอ้าวจั่งใดก็ให้โชคให้หมานนำกันค่ะสำหรับคลิปนี้จ่าป้อก็ขอขอบคุณคุณแม่ไปหรือว่าคุณยายไปของเฮาเนาะค่ะเนาะที่แบ่งปันตัวเลขแล้วก็แนวทางความฝันแล้วก็ตัวเลขที่เห็นในหน่วยแตงนำเนาะคุณแม่เนาะค่ะขอบคุณค่
อืม อืม อืม
ชมสำหรับคลิปนี้ก็มาสรุปตัวเลขของคุณยายไปหรือว่าแม่ไปของเฮาเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ
นั่นที่
นกเอี้ยงฮ้องบอกเลข86ค่ะ
อืม
แล้วก็เห็นเลขในหน่วยแตงนี่90 92 96เนาะแต่ว่าบ่แน่เลข6กับเลข9เป็นตัวเดียวกันจั่งใดก็ให้ท่านผู้ชมทางบ้าน
ตัวเดียวกันเนาะ
พิจารณาเอาหันหัวกลับหัวนำเนาะคุณแม่เนาะจั่งใดก็ให้โชคให้หมานกับตัวเลขของคุณแม่ไปของเฮา
อืม กันนั่นตัว
สำหรับคลิปนี้จ่าปอก็ขอฝากช่องค่ะกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องจ่าปอค่ะถ้ามีตัวเลขเรื่องราวความฝันเด็ดๆอยู่ไสจ่าปอก็สิไปติดตามมาฝาก FC ทางบ้านคือเก่าค่ะแต่อย่าฟ้าวไปไสค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้จ่าปอมีของดีมาฝากค่ะเป็นหนวดสีเผิ้งน้องช้างค่ะไปเบิ่งนำกันค่ะท่านผู้ชมไปค่ะหลวงปู่
เจริญเจริญพร
ค่ะ อันเว้าเรื่องคุณของสีเผิ้งน้องช้างแล้วก็เส้นผมแม่ธรณีให้ฟังแหน่ค่ะหลวงปู่
ก็เป็นมาคือการ ปลุกเสกออกมานี่สำหรับน้องช้างหนวดช้างหรือเกี่ยวกับช้างนี่คือจะเน้นไปทางการค้าขายในธุรกิจ เป็นเมตตามหานิยม ไปไสมาไสกษัตริย์วิธีไปบูชเทวดาเพิ่นรักสมรักษาเพิ่นให้เกียรติช้างแต่ว่าผู้ใดนำไปบูชาพวกค้าขายหรืออยู่ในใส่ส่วนตัวในวิธีว่าในของบริบาลในเฮือนถือเป็นสิ่งมงคลอันสูงสุดคือน้ำช้างส่วนเส้นผมแม่ธรณีบางของถิ่นก็เอิ้นแม่เส้นผมแม่ธรณีบางคนมันก็เอิ้นไปเป็นเครือเขาหลงมันจะมีตัวผู้กับตัวแม่ อยู่ใน ตัวนี้ที่เฮ็ดไม่นี่มันครบสูตรอันนี้ไปไสมาไสก็แนะนำว่าหลงแล้วหลงก็ไม่หลงในทิศทาง หลงในสรรพคุณคือว่าเฮานำไปแล้วเกิดประโยชน์มีโชคมีลาภมันค้ำสู้มันเป็นประเด็นหนึ่งที่ซอยญาติโยมเขาบูชาไปแล้วรู้สึกว่าผู้ใดมากว่าดีขึ้นบ่ทุกอย่างค้าขายบ่ดีก็ดี ไปทำเฮ็ดหยังบ่เคยซื้อเลขซื้อเบอร์ก็ถูกเขาก็เงิดอยู่ว่ามันเป็นอำนาจมาได้แบบใดเนี่ยส่วนมากหลวงปู่หรืออาตมานี่ จะเน้นไปทางโชคลาภค้าขายให้เขาเจริญอยู่ดีมีสุขรุ่งเรืองประกอบสิ่งใดคือต้องรุ่งเรืองอยู่ทุกสิ่งอย่าง คือสร้างเป็นสีสัตว์สีมีชีวิตคนกูป่ากูเมืองเมืองพระมหากษัตริย์ใดก็ใส่สร้างต้องใส่สร้างในการออกรบออกศึก ส่วนมากเขาเลยถือตำนำหน้ามานับแต่ขี่มันเขาบ่เอานอกหันดีเบิด ว่าจะขนสร้างหนังสร้างประกับสร้าง อันนี้ที่รามาเยียนี่เฮ็ดเป็นสีผึ่งผึ่งตัวนี้คือน้ำมันสร้างตกมัน ได้มาจากลูกคนเลี้ยงสร้างอยู่สีอยู่จังหวัดสุรินทร์ กับอันนี้ เป็นนวด ผสมเสร็จของงาสร้างแล้วก็พวกหนังสร้างนองสร้างร่วมกันคือปลุกเสกเรียบร้อยแล้ว จึงได้นำให้ญาติโยมเพิ่นมาทำบุญสร้างสลอกศาลาสร้างเมรุหยังก็เพิ่นมาบูชาไปก็รู้สึกว่าเสาคุณก็เป็นเอกอยู่ในด้านของสร้าง คือพลังสร้างทุกอย่างมันสร้างมันเป็นสัตว์ใหญ่
ค่ะ
สัตว์คุณทั่วประเทศต้องใส่สร้างพระเจ้าอิบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวทุกพระองค์มันก็ใส่สร้างก็เลยเอาตัวนี้มาเป็นเครื่องรางถือว่าเป็นเครื่องรางของขลังให้ญาติโยมไป
สาธุสาธุค่ะ
ธุ
ค่ะท่านผู้ชม จ่าป้อก็ได้มีโอกาสเดินทางไปทำบุญอยู่จังหวัดสุรินทร์เนาะค่ะเนาะ ก็ได้ของดีติดไม้ติดมือมาฝาก FC ทางบ้านค่ะ เป็นนวดสีเผิ้งน้องช้างค่ะ จากจังหวัดสุรินทร์ค่ะท่านผู้ชม นวดเมตตามหาเสน่ห์ เมตตามหานิยมค่ะ เดี๋ยวจ่าป้อจะเปิดข้างในให้เบิ่งเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ เป็นนวดเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ค่ะ ใช้ในการเจรจาค้าขายค่ะท่านผู้ชม ดีคักค่ะ เดี๋ยวมาเบิ่งข้างในนำกันเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ ว่ามีมวลสารอิหยังประกอบอยู่ในนั้นแน่เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ ทางด้านในนี่ของนวดนี่จะมีเส้นผมแม่ธรณีค่ะท่านผู้ชม ที่เห็นเป็นเส้นๆ อยู่นี่เนาะค่ะเนาะ หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งก็คือ เครือเขาหลงค่ะท่านผู้ชม แล้วก็จะมีน้ำมันช้างตกมันเนาะค่ะเนาะ น่องช้างค่ะ หนังช้างค่ะท่านผู้ชม ใช้ปลุกเสก ใช้มวลสารทั้งสามอย่างสี่อย่างนี่ปลุกเสกรวมกันเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ ได้ออกมาเป็นนวดสีเผิ้งน้องช้างค่ะ ใช้ในด้านเมตตามหาเสน่ห์ เมตตามหานิยมค่ะ ใช้ในเรื่องหนุนดวงรับทรัพย์ค่ะท่านผู้ชม ผู้ใดดวงตก ดวงกำลังตกๆ เฮ็ดอิหยังกะบ่พอสิได้ บ่พอสิดี ก็สามารถเอาตัวนี้ไปซ่อยได้ค่ะท่านผู้ชม ในการเปิดดวงรับทรัพย์เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ เอานวดสีเผิ้งน้องช้างนี่ไปใช้ค่ะ ในการเจรจา ในเรื่องหนุนดวงค่ะ ผู้ใดค้าขายบ่ดี ลูกค้าบ่ค่อยเข้าฮ้าน ก็สามารถเอาตัวนี้ไปใช้ได้ค่ะท่านผู้ชมค่ะ เพราะว่าเป็นนวดเมตตามหาเสน่ห์ เว้ากับไผกับผู้นั้นฮัก ผู้นั้นเมตตาเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ เจรจากับผู้ใดกะ เพิ่นได้ยินเสียงเฮาเว้านี่ เพิ่นกะเกิดความเมตตา สงสาร เมตตา ฮักค่ะ นิยมชมชอบเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ สามารถเอาตัวนี้ไปใช้ได้ค่ะ ในเรื่องหนุนดวง เปิดดวงค่ะท่านผู้ชม ตัวนี้ไปใช้ได้ค่ะท่านผู้ชม ซ่อยเปิดดวงหนุนดวงเฮาเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ ถ้าสนใจก็สามารถติดต่อมาได้ที่เบอร์โทรของจ่าป้อเนาะค่ะเนาะ โทรมาเลยค่ะท่านผู้ชม เบอร์โทรด้านล่างเนาะค่ะเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ